วันนี้องค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้นำคำร้องพร้อมพยานหลักฐานมายื่น ต่อปปชนะครับ กรณีที่ ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ได้ มีน้ำจิตน้ำใจ นะฮะ ใจใจโตนะฮะ เลี้ยงหมูกระทะกับพนักงานแม่บ้านของ สภาผู้แทนราษฎรเมื่อวัน ที่ สิบแปด สิงหาที่ผ่านมานะครับ แล้วท่านเองก็ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเงินที่ทางสำนักงานจัดไว้ให้เป็นค่าใช้จ่ายในการรับรอง ของท่านรองประธานสภาจำนวน สองล้านบาทนะครับ จริงๆในปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยเขาจัดเงินไว้สำหรับการ ให้ท่านประธานรัฐให้ประธานสภาผู้แทนและก็รองประธานทั้งสองคนใช้เนี่ย รวมทั้งสิ้น แปด ล้านบาทนะครับ แยกเป็นประธาน สภาผู้แทน สี่ ล้านบาท รองประธานสองคนคนละ สอง ล้านบาทนะครับ แต่เงินดังกล่าวเนี่ยวัตถุประสงค์ตามระเบียบของกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินค่าใช้จ่ายในการรับรองของ ประธานสภาผู้แทนราษฎร ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ ซึ่งก็ อนุโลมมาใช้กับท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยเนี่ย ระบุไว้ชัดเจนว่าเงินดังกล่าวเป็นค่ารับรองเพื่อใช้ในกิจการที่เกี่ยวกับการเมืองแล้วก็เพื่อเกียรติยศของ ท่านประธานสภาหรือรองประธานสภาเท่านั้นนะครับ การที่ท่านรองประธานสภาเอาเงิน มาเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดเลี้ยง พนักงานแม่บ้าน ของสภาเนี่ยต้องเข้าใจว่าพนักงานแม่บ้านเหล่านี้เป็นพนักงานที่ เป็นลูกจ้างเป็นเอาท์ซอร์สจากบริษัทนะฮะต้นสังกัดของแม่บ้านอีกทีหนึ่งไม่ใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ราชการแต่อย่างใดนะครับงั้นการนำเงินดังกล่าวมาใช้เนี่ยน่าจะเข้าข่ายการ ผิดวัตถุประสงค์ ของการใช้จ่ายเงินนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ผมทราบว่ามีหนังสือจากกรมบัญชีกลาง มาถึงรัฐสภาว่า ประธานสภารวมทั้งรองประธานสภามีอำนาจในการใช้เงิน ค่ารับรองเนี่ยได้มากน้อยเพียงใดนะฮะเพียงแต่ว่าหนังสือฉบับนี้กำลังขอไปยัง ทางกรมบัญชีกลางอยู่แต่เบื้องต้นเนี่ยได้พิจารณาแล้วว่าการใช้เงินลักษณะที่ผิดประเภท ดังกล่าวเนี่ยไม่น่าจะถูกต้อง ซึ่งมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวรวมทั้งของพรรคการเมือง ของท่านรองประธานสภาเนื่องจากว่ามีคุณเจี๊ยบอมรรัตน์เนี่ยเข้ามาเป็นผู้ประสานงานในการ ดำเนินการในครั้งนี้ซึ่งคุณเจี๊ยบไม่ได้เป็นสสนะเป็นเพียงแค่คณะผู้บริหารของพรรคก้าวไกลเท่านั้นเองและตัวท่านรองประธานสภาท่านก็เป็นกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลนะครับดังนั้นจึงอาจจะเข้าใจได้ว่าเป็นการใช้เงินแผ่นดินหรือใช้เงินภาษีประชาชนไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือพรรคการเมืองของตนเองที่ตนสังกัดนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้มันอาจจะเป็นเรื่องของการขัดกันซึ่งผลประโยชน์ตามที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ได้กำหนดไว้นะครับซึ่งการขัดกันแห่งผลประโยชน์เนี่ยโดยกฎหมายเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องดำเนินการไต่สวนสอบสวนแล้วก็วินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวนี้เข้าข่ายความผิดนะในเรื่องของจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่โดยเฉพาะการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ตนเองมาเหนือกว่าผลประโยชน์ของส่วนรวมซึ่งกำหนดไว้ในมาตรฐานทางจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนกำหนดนะครับวันนี้องค์การรักชาติและแผ่นดินจึงนำความมาร้องต่อปปช.เพื่อให้ดำเนินการไต่สวนสอบสวนในเรื่องนี้หลายคนอาจจะพูดว่าเป็นเรื่องที่อาจจะเข้าข่ายความผิดกฎหมายโดยเฉพาะประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ดมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสองรวมทั้งการละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วยซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นไปตามคำร้องหรือไม่ถ้าเป็นไปตามคำร้องก็ส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัยลงโทษเช่นเดียวกันกับสสรายอื่นที่เคยมีพฤติการการกระทำความผิดที่ผ่านมาครับ